สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆแบบใหม่น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะด้วยริบบิ้น3เส้นนะแล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักกันเลย นี่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว115 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานี่นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3นะคะกดตรงรอยพับนะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้างดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นฐาน3นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน6กันนะคะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่างสอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง6เส้นนะคะกดกดจับจับให้กระชับนะ นี่นะคะจะได้เป็นฐาน6กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับอริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนนะคะแล้วก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาเอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมาเอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3ด้านบนวางลงมาเอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะเสร็จแล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ นี้เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม4เส้นแล้วพาดนะคะ นี่นะ1 2 3 4จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะโค้งมาในลักษณะนี้นะแล้วก็พาดลงมาตรงหน้าเส้นที่4นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะ1 2 3 4จับริบบิ้นเส้นถัดมานี่นะโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะแล้วก็มาวางตรงหน้าเส้นที่4นะคะได้แบบนี้นะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะเราจะจับเอาริบบิ้นเส้นถัดมานะโค้งมาในลักษณะเดียวกันค่ะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะ ในแบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะออกช่องถัดมานะนี่นะคะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะ ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะคะออกช่องถัดมา อย่างนี้นะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะคะ สังเกตง่ายๆนะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมานะในแต่ละเส้นนะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะ1 2แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน4เส้นนะนี่นะคะ1 2 3 4นี่นะ ลอดผ่านตรงนี้เลยนะคะตรงเส้นของเขานะ ลอดผ่านมาเลย นี่นะคะริบบิ้นจะออกตรงนี้นะ มองเห็นไหมคะนับมาเลยนะคะ1 2 3 4แบบนี้นะ ออกตรงนี้นะคะค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะ ในแบบนี้นะจะได้เป็นริบบิ้นซ้อนกันนะคะเป็นกลีบซ้อนกันแบบนี้ต่อเลยนะคะสอดลอดผ่านมาเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะนี่นะคะ1 2แบบนี้นะทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปด้านหลังเส้นถัดมาฝั่งด้านขวามือแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นที่เราพาดไปด้านหลังพาดขึ้นไปด้านบนก่อนแบบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเอาริบบิ้นที่พาดขึ้นไปด้านบนนะคะมาสานต่อนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพาดขึ้นไปด้านบนจับเอาตัวริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นที่พาดขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็สอดลอดผ่านเส้นแรกนะ ลอดผ่านลงมาก่อนนะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี่นะเสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็จะค่อยๆจับดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงกลางระหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาพร้อมดูกลีบด้วยนะ ในแบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะตรงกลางระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนะคะตัวเส้นแรกเราจะเป็นกลีบแล้วนะ ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ ในแบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะ ด้านล่างนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหน้ากลีบถัดมานะคะ แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกจำปา สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ